บนเครื่องผมไม่เห็นนะเต้เมื่อคืน
Welcome to P U B G Mobile. I made the top three just now.
เมื่อตอนบนเครื่องตอนขึ้นเครื่อง อ่ะผมไม่เห็น
It is showtime.
ไม่เห็นตอนไหนอ่ะเมื่อคืน
อ๋อเมื่อวานผมก็ไม่เห็น
ไม่ได้ดูใช่ไหม
ก็คิวเฟด คิวฟีดแรกเลยตอนเจ๊กยิง
บอดเออบอดบอดวิ่งเข้ามา
ยิงบอทอะ ผมก็งงเพราะปกติปืนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนนั่น อ่าเจ๊กโดนตรงไหนครับ
อันไหนอ่ะเมื่อวานอ่ะเหรอ
ไม่ไม่ตอนตอนนี้ตอนนี้จะลงไหน
ลงไหนดีอ่ะ
ตอน
โยลงไหนโย
ไอบอกไหม เอามา
อ่ะก่อนฮัทก่อนฮัท
เอาก่อนนะ
เขาชอบสายคนนี้เฮ้ยสื่อสารไม่ได้เล่นธรรมดาก่อนไหม
We will be taking off soon.
เดี๋ยวหาที่ลงก่อน
Be prepared.
ไอเราก็พูดไม่ได้อะเราอ่ะมีคนตรงไหนเราก็พูดไม่ได้ เกมแรกวอร์มนิ้วก่อนเอาเบาๆก่อน ตรงไหนดีวะ
โอ้โคตรเดือดเลยก่อนทับเนี่ย
เมื่อวานเกมนั้นเกมเมื่อวานเขาเขากอนฮัทเมื่อวานเป็นไง
เอาก่อนฮัท
โอ้โห เมื่อวานที่เราเล่นกันอ่ะ
โอ้คลิป อ๋อที่โดนลอยลอยหลังนี่หว่า
เออโอ้โหแบบ ที่เราขี่รถมาที่ผมผมขี่มากับ มีป่ะไม่รู้ว่าแยกหน่อยนะ ผมแยกมาแล้วอ้าว
มียุงมา
โยแยก
ยัง
ไอโย ไอโย
คือตาแรกอย่าเพิ่งตึงเลยขอวอร์มก่อน
อืมขอขอบอมนิ้วก่อน ผมไม่เห็นตอนผมอยู่ก่อนแล้วนะที่ในคลิปอะแหละผมไม่ไม่ได้ดูหรอก
ผมก็ไม่ได้ดูขึ้นเครื่องเหมือนกันคิดว่าไม่น่าเจอหรอก
เออ
อืม พอ kill feed ขนาด
เจ อตั้ง
kill feed ขึ้นปุ๊บคนอื่นเขาเขาไม่เห็นนะผมก็ว่าใช่เหรออ๋อใช่ผมไม่มีใครมองผมก็ หนูว่าใช่
จังหวะซ้ำมาดิ
ก็คุยกับ คุยกับเกมว่าอ๋อ เอ๊ะทำไมลงนี่ลงไหนเขาน่าจะ รีพอร์ตอะไรเพราะว่า ไอ้บอกไกลไป
ปกติอะลงกร ถ้าผมเล่นกับไอ้ไอ้เนี่ยเล่นกรฮัทลงกรฮัทลงมิดแทน
อ๋อ
อีทบ้าง
อ๋อ บอทครับ เอ็มโฟนะ
I got supplies.
ได้แล้ว วันนี้แชมป์ไม่น่ามาเล่นวันนี้มาป่ะไม่รู้ บางทีวันศุกร์แชมป์ก็ไม่มา
พยายามเล่นทุกวันอะวันนี้เหนื่อยก็เข้ามา วันนี้คลิปดูไปคลิปเดียวเองวันนี้ยุ่งมาก
เออผมลงวันนี้เมื่อคืนผมเมื่อวานผมอัดแค่ไม่กี่คลิป สามสี่คลิปเอง
อ๋อ
เพราะว่าเล่นอันนี้ไม่ค่อยได้อัด เมื่อวานไม่อยากไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่มันมันเดือดเยอะจังหวะมันลงเมืองเดือดก็เลย
อ๋อ อ่า
กลัวมันร้อน
เกมไวอะ
เออ แล้ววันนั้นแล้วอีกเกมนึงผมไปเล่นกับเพื่อน เล่นไปเจอเพื่อนผู้หญิงสองคนโอ้โหเขาเดินตามเขาไม่ทันอ่ะสายเดินยิงอ่ะ ผู้หญิงนะ
อือฮึ
ไอโยถ้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดไมค์นะ ไม่เจอ เอ เค เลย
โอ้ผมไม่ได้ mark ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยมาแล้ว
เดี๋ยวมันคงเจอเองแหละ
ส่วนใหญ่ผมเล่นนะต่อให้เหนื่อยไงก็เล่นเว้นแต่แบบเหนื่อยแบบเหนื่อยจนสลบอ่ะ <laughs> หลับแบบกลับมาหลับอะทุ่มหนึ่งตื่นทีเที่ยงคืนเนี้ยนั่นคือแบบไม่ได้แล้ว
บางทีผมก็อันนี้อะไรวะเล่นตอน เดี๋ยวผมเล็บ อันนี้แบบเนี้ยโอเคนึกว่านึกว่าลืมอัดไมค์ บางที กลับมาเหนื่อยๆก็มานอนนอนก่อน ชาร์จแบตแป๊บนึงนี่เจอ เอ เค แล้ว
เออ เขาติง
ยังอยู่นี่อยู่เลยรอแป๊บนึง จริงๆแหละน่าจะบั๊กบั๊กหมวกกันน็อกบวกจีนายจริงๆแหละ ไอ้คนนั้นน่ะ
ใช่คน
แล้วไปคนเดียวเนี่ยนะ
มันเห็นผมมันก็สแนปแล้ว ใช่ผมได้ยินเสียงยิงบอทเนี่ยเฮ้ย ถอยละ ไม่อยู่แล้ว เห็นเลสโซน ก็เลยคิดว่า ต้องมีบอทอ่ะ
เดี๋ยวไปเติมแป๊บนึง
ครับ ผมดันไวเฉย
มาละมาละ
เรียกว่าชิดกับโยมมาพร้อมกันนะ ปกติเห็นมาด้วยกันตลอด
ไอชิปมาได้เฉพาะวันพุธ
โอ้แปลว่าเวลาเล่นน้อยมากถ้ามาวัน <laughs> เลือกเลือกวันได้
ใช่ ว่าเขาหยุดงานวันพุธไง แต่ก่อนนี้นี่ก็ไม่ได้มาหรอกเนี่ยไม่ค่อยมาหรอก อันนี้ก็กลางวันเขาว่ากลางกลางวันก็ทำงานกลางวันแล้วไง
โอ้
ลงไปไหนดีอ่ะ
เบอร์สี่
ไอ airdrop อ่ะ
ออฟไลน์
เป็นเป็นกล่องครับเงินแอมแต่มันเป็นแจ้งเตือนมันยังไม่คิดมันจะแจ้งไม่เกี่ยงว่ะแต่ไม่ของไปเอ้าเป็นของล่าง
เดี๋ยวเขาสลับช่อง
ตีไปไหน
แต่มันติดเที่ยวอยู่วันนี้แอมก็เลย
โยอย่าลืมเอารถมานะ
นั่น
ที่เอ้า อุตส่าห์ทิ้งรถไว้ให้อย่าบอกนะวิ่งมา <laughs> หัวจะปวด
ใช่ แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
<laughs> โอ้ยไม่แล้วไม่เห็นรถเหรอ
ไม่รู้ใครจะไปรู้แล้วก็ไม่บอก
เฮ้ยเบอร์สี่ว่าเบอร์สี่ออกจากเกมนี่หลุดเปล่า
ไม่รู้ว่าออกหรือหลุด
ไม่
ก็
หลาย
ได้ออก
ไม่แน่
เข้าไหม เนี่ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
ไม่รู้เลยเพราะ
เออเหมือนเห็นว่าในในบ่อน้ำร้อนเนี่ย
สองตัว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 เอาสีส้มโย
เขาเป็น
ได้ไหมโย เจ็บแล้วนะ อ่าเต้ครับหั วน้อยอีกตัวหนึ่งชุดชมพู
Watch out!
อ่าอ่า
Help!
มาชุบอยู่ไหนมาชุบอยู่ไหนมันน็อกแล้วชุดชมพูน็อกแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่คนละตัวนี่คนละตัวนั่นหัวสะพาน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่คนละตัวที่จะยิง
โยหมายถึงชุดชมพูตรงเนี้ยเมื่อกี้
Marked a location.
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะอยู่ล่างเนิน
มันคาลงไปเนิน
Marked a location.
ถอยมาถอยมาโยโยถอยมาโยถอยมา
นี้แล้วมันคาลงไปเนินนี้แล้ว
และไอตัวชุดเหลืองอ่ะไอชุดส้มอ่ะ
พอสะพาน
หัวชุดชุดชมพูนะไออันนั้นอ่ะ
Thank you.
น่าจะเป็นชุดไอเนี้ยชุดอาร์
เนี่ยเกือบ
พี ร้อยอ่ะ
อ๋อถูกไป
ไม่อันนี้ชุดชมพูชุดเดทอะ
แล้ว
พี่ไว้กับแคบหมู
มีชุดอันนี้ด้วยนะชุดสีส้มนะชุดนักโทษอ่ะ
แต่พี่เลยครับ พี่ไว้กับแคบอยู่กลุ่มพอดีประเด็นน่ะ
นี่ชุดหางเครื่องโย
สวยครับ
หน้าจอผมแม่งบั๊กว่ะขยับตัวไม่ได้ขยับได้แล้ว
อ่ารถ
โอ้ผมนึกออก
ออกเข้าเกมใหม่
รถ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 อยู่ตรงร้านค้าครับรถอยู่ตรงร้านค้าเอารถมาได้ครับ ถ้ามาไม่ทันปั๊มยาแล้วเอารถมาได้เลย ผมว่าแล้วนึกว่า
มามาได้ได้ได้วิ่งทันอยู่มียาอยู่มียาอยู่
ผมผมนึกว่าหลุดไปแล้ว
เอออยู่ๆไม่อยู่ๆมันหยุด
คุณเลยได้เลย
หยุดค้างอยู่อย่างนั้นเลย
อ๋อค้างตอนขึ้นเครื่องนี้นะครับ
ออกไปแล้วเข้าใหม่อ่ะโอ้โหแม่งบ้าบ้าเอ้ย
คนไปคุยกันตัว
อืม
ชุดนี้นะครับเต้
มันไม่ดันมัน
อืมแบบเกมเป็นไรวะ
อ่า ชุดไอ เหลือเหลือชุดส้มอ่ะชุดนักโทษอ่ะ
อ่ะ
มีชุดนักโทษส้มตัวหนึ่งแล้วก็มีชุด อาร์ พี ร้อยอ่ะ
ผู้บ่าว
อืมผมไม่เห็นเลยมันไม่ดันมั้งเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ซ้ำเพื่อนมันไปแล้ว
เกือบไปแล้วเดี๋ยวมาทันนะ
อ๋อดีแล้วครับ
โยยังไม่ได้คิวนะไอตัวนั้นอะ
ครับ
ชุดไหนชุดไหน
เห็นละเห็นละเห็นละ
ชุดชมพู
Watch out!
ชุดชมพูเจ๊กมันมันชุบแล้ว
Watch out!
ชุดดำครับ
ชุดส้มอันนี้ชุดส้ม
เจ๊ก เจ๊ก โอเคโอเค
Marked a location. Marked a location. Help!
โอ้โห
Help!
มันเห็นเจ๊กก่อนว่ะ ต้องมาชุบเต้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 เล่นไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้คนอื่นมาชุบ ค้ำไว้ค้ำไว้ มาชุบคนหนึ่งครับ
น็อกแล้ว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  มีอีกตัวนะมีอีกตัวนะ
ชุด ชุดชุดส้มใช่ไหมชุดส้มใช่ไหมที่น็อก
สองตัวนะ
ใช่
โย
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้ยังหาไม่เจอ
มาชุบคนหนึ่งครับมาชุบคนหนึ่ง
น็อกตัวแล้วเหลืออีกตัวนึง
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
อ๋อ
ผมออกไปไม่ได้ผมโดนล็อกอยู่
ผู้บ่าวผู้ชาย
เต้ก็ค้ำอยู่
ผมโดนเพื่อนมันล็อกอยู่ ไปถึงไหมนะ
ปืนนี้ไม่ดีเลยว่ะ
อืม
คือเกี่ยวว่าว่ามันไหม
โอเคเสื้อซ่อม
Awesome.
ปืนนี้ปืนนี้นัดเดียว
มันมีเพื่อนอยู่นี่ตัว
นัดเดียวร่วงเลยนะโยไม่ดีได้ไงวะ
พันหมื่นนอนมันเป็น
ปืนเนี้ย
เดี๋ยว
ไม่ดี
Thank you. Help!
เฮ้ยหลังเข้า
อ๋อ
โอ้โห
หลังเข้า
สองตัว
โอเค ไปเสาได้ไปเสาได้เลย
โยไป
Teammate can still recall you.
เดี๋ยวโยขึ้นบ้านรอดีกว่าโยขึ้นบ้านรอ
ได้ได้ได้ ไปชุบไปชุบสักคนก็ได้นะเอ่อตรงไหนนะครับ
เนี่ยเนี่ยตรง จะเข้าวงไหม
ตรงศพผมเลยนะตัวหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันกำลังเอาเก็บของอยู่
ผมผมจะดัก
โอเคเจ๊กดักไปเดี๋ยว
โยก็จะดักเนี่ย
โยอยู่ในวงป่ะ
นี่ เดี๋ยว
ไม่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 
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
ผมไปหาเบอร์สองเนาะ
เข้าวงเลยก็ได้
Thanks.
ผมไม่เห็นมันว่ะ
เข้าวงก็ได้
Awesome. Awesome.
อ่ะเจ๊กระวัง เอ้าเนี่ยขึ้นคิวเนี่ย
ผมไม่เห็นมันวิ่งมาทางนี้เลยอ่ะ
ผมก็อยากดักเสานะ เออเรามาดักดีวะวงก็
วงเริ่มแรงแล้วนะ
หรือมันไปเสาอื่นวะ
โยไอโยโยเนินนี้มีรถไหมโย
Marked a location.
เนินนี้มีรถ ไหม
Marked a location.
มีมีตรงนู้นอ่ะ
Marked a location.
โอ้
ไปดีวะ
บ้านระเบียงงั้นไปเอารถที่บ้านระเบียงก็ได้มั้งครับได้ทันทันไหม
บ้านระเบียงไม่มีเออบ้านระเบียงใช่
แล้วมันที่ว่าแบบความคิด
เห็นพวกมันวิ่งมา
หมูที่ว่าเราแอบมาแต่มาพวกหมู
มันโยเข้าวงแล้ว
เห็นในห้องแต่ว่า
เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊กับ
ผู้
เต้ไปเอารถ เอารถไหม
ไป
ทันปะวะ เดี๋ยวเข้าวงเลยวะ
เข้าวงเดี๋ยว
ปกติตรงนี้มันก็ drop อ่ะมันไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะตรงเนี้ย ตรงหัว มันเห็นผมก่อนเมื่อกี้นี่
มันไปเจอตรงนู้นแล้วแจ็ค
เข้าเมืองเลยโย ไปหาหมวกเปลี่ยนก่อน
มันไปเจอตี้ตรงนู้นอ่ะ
โอเคตุ้ยเสาใช่ไหมที่เสาชุบปราสาทนะ
แต่มาที่ไหน
ใช่เสาชุบตรงปราสาทแตก
ใช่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 
ยังไม่แบบ
ตัวนี้เข้าวง
โอ้วงแรง
เขาบอกว่า แต่ก็เรียก
นี่อยู่ฝั่งไอ้
กระเป๋ายังไม่เห็นเลยว่า
บ้านชุบอ่ะ
ก็เลยว่าก็ต้องมันพ่อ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 
วงแรงมากๆเลยครับผม
แค่นี้ก็หายไว้ ก็ ก็ว่า ก็เออเขาก็บ่ต้องเห็นไม่ต้องเขาทำกับเขา
เงินก็ไม่มี
นี่แต่ว่าก็อยากบอกเนี่ยไปก่อนจะมันหลุดตัวโอนมาเกินนี่ ใช่ว่าคือยังไม่รู้จะเกี่ยวโม่ก่อนแต่แต่ยังฟังได้ฟังดูเขาเขาเขาเห็นว่าเขาอยู่ เขาว่า เจ๊แบบอาจจะเก่งการ เห็นว่า มันมันโอไปขอมันอ่ะชัวกลางหรือส่วนยังมอง
นี่ยา ยาไปไหนหมด
ร้านที่ตู้ก็ไม่มีนะที่ตู้ก็มีคนซื้อไปแล้ว
แต่ตัวมันจะได้แบบมันจะได้อยู่ที่แบบว่ามันเขาแบบแได้ที่ว่า
อืม สู้ไม่เหลือเลย
เฮ้ยล่วง
ไม่ได้เรียกตลอดแต่จะเรียกแต่ว่า
เนี่ยยิงแล้วมัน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 ดีดมากๆเลยอ่ะปืนเนี้ย
เขาก็เปิดอยู่เรื่อง
แต่โดนคือล่วงเลยนะ
มันต้องทิ้งจังหวะ
เล่นยากมากอ่ะ
ทิ้งจังหวะหน่อย
กันจะไม่ว่ามันอ่ะจะไม่ว่า
มีตัวชิดบ้านเนาะ
มันอ่ะ
ฝั่งไหนครับ
เขาว่า
Watch out!
อยู่บ้านนี้
มันเขาเขาบอกว่า
ตรงนี้บ้างเนี่ย
เขาคิดเป็นมัน
Marked a location. Marked a location.
บ้านแดงบ้านเหลืองบ้านแดงนะ
หอบเนี่ย
ยา
มันถามมาหาหนูหอบเนี่ยเราบันนี้มันไปเห็นผมโอกับหนูกับเมนกันมันเลยว่าเอ้ากันนี่ว่า
สวย
มันบอกว่าไม่รู้ไม่เก่งมันบอกว่าผมโอเลย
โย
แต่มันไม่ว่าเห็นน้อง
เออเรียบร้อยละ
วงนะ
เออ
ผมเป็นกันมันบอกเพราะว่ามันถามไอ้หนูมือเดียว
วงนะ
บานนี้
โอ้ฟาร์มเกลี้ยงเลยวะ
มัน มัน มันไม่ว่าก็เป็นที่คิดดอกก็อยากเป็นมากพวกกับปัญหาบอกมันไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย ไม่เป็นเนื้อคู่ที่จริงมันได้บอกที่ไหนไอ้หัวแต่แบบ
ไม่น่าทิ้งคือ
ก็ยัง
ไม่น่าทิ้งเอ็มสองสี่เร็วโห
มันแบบว่า ผู้บาหลังอีก ก็เราต้องกับผู้บานี้ค่ะ แกไม่ได้
ซื้อตอนไหนหน่อยเถอะ
อืม
เหลือเหลือสี่ตัวครับน่าจะตี้หนึ่งมั้ง
ไม่รู้เลย
ไม่ถึงตี้หรอกเหลือเหมือนวิ่งอยู่ตัวตัวหนึ่งคือตัวเดียวโดด
เอ่อ เดี๋ยวเคลียร์หลังอยู่นะ ดูวงหลังอยู่
เมื่อกี้มีตัวชิดบ้านไม่ใช่เหรอ
ๆนั่นไง
นี่ไง
ตายแล้วเนี่ยเหลือสามตัวเนี่ย
มา
Marked a location. Marked a location.
อ้าวได้แล้ววะ
วงไปหามันอีก อยู่หลังคาใช่ไหม
มีสโมกอยู่ ไม่แน่ใจแต่ตรงบ้านแน่
เดี๋ยววิ่งหินบังอยู่
เฮ้ยมาหน้าผมตัวนึง
Watch out! Watch out!
โอ้ย ไอ้เหี้ยจะถือเน็ตเน็ตไม่ติด
ๆโอเคข้ามข้ามฝั่งแล้วล่ะ ผมดักในวงก่อน ตรงเจ๊กใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะอ้าวคนละตัว ผมลงเจ๊กอยู่เฮ้ยเจ๊กนอกวงนี่หว่า
ต้นไม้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 ไปดักหน้าวงเลย
ผมไม่ไปแล้วดักนะเดี๋ยวน็อกขึ้นมาก็ไปไม่ได้
แล้วบัดนี้มันมันมัน
ก็คนเดี๋ยวนะหน้าเจ๊กตัวแล้วก็อีกฝั่งตรงบ้านตัวนี่หว่าก็เหลือคนละตัวดิ งั้นไปฝั่งเจ๊กก็ได้ อ่ะเหลือบ้านฝั่งบ้านละ
Watch out! Watch out!
โอเค
เดินอยู่บ้านเล็กเดินอยู่บ้านเล็ก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวครับ
บ้านเล็ก ซ้ายบ้านขวาบ้านขวาบ้านเล็กไม่มีระเบิด
โอเคเป็นบ้านซ้ายละ
Marked a location.
เน็ตครับเน็ตเน็ตเน็ต
อืม
อ่า อยู่ที่สูงนะ อืม
Victory belongs to us.
เมื่อกี้ ผมจะปาระเบิดใส่ มัน
Belongs to us.
กดระเบิดไม่ติดไปยิง เอ เค ใส่มันเฉย ยิงใส่กำแพง
Victory belongs to us. Belongs to us.